อาจารย์ดูอาจารย์ดูม็อบ ดูม็อบในช่วงสักย้อนกลับไปเจ็ดวันที่ผ่านมากระทั่งถึงเมื่อวานก็แล้วกัน อาจารย์คิดว่าม็อบจุดติดไหม
อืม
และจะจะพัฒนาเป็นม็อบใหญ่ได้หรือไม่ถ้า เอาละครับเราจะไปกันที่ดรสุวิชาเป้าอารีผอ.นิด้าโพล
ค่ะ
ประเด็นก็คือนิด้าโพลถอดบทเรียนพรรคก้าวไกล
ความผิด
ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลมีอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ไปคุยกับดรสุวิชาเป้าอารีผอ.นิด้าโพลเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์คะ
อาจารย์
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ยิงเข้าเป้าและอาจารย์อาจารย์นิด้าโพลคิดอย่างไรครับจึงเลือก ถามชาวบ้านในหัวข้อข้อผิดพลาดของก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้คิดอย่างไรจึงเลือกหัวข้อนี้เลือกประเด็นนี้ครับ
ครับผมเราก็ดูดูจากการการเลือกเลือกนายกเลือกคุณพิธาครั้งแรกที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ
เสียงสวไม่ครบจากนั้นแล้วครั้งที่สอง การเสนอคุณชื่อคุณพิธาครั้งสองก็เสนอไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน
ครับ
เออ ก็มีสะดุดอีกอืม
นะครับอ่าแล้วจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีข่าวมาโดยตลอดว่ามี มี แนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบใหม่โดยไม่มีพรรคก้าวไกล
ครับ
นะครับแล้วมันก็มีประเด็นคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าอะไรคือปัญหาของพรรคก้าวไกลทำไมถึงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ ครับ ครับ
จึงเป็นที่มาของการจัดทำโพลครั้งนี้ว่า
ครับ
ถ้างั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลเองได้ละ
เออ
โอเคอะไรคือข้อผิดพลาด
นะครับอะไรอะไรคือข้อผิดพลาด
ก็หาข้อผิดพลาด
อะไรคือข้อ
นะครับ
เลย
ผิดพลาด
ถามประชาชน
คำตอบที่ได้คำตอบที่ได้ชาวบ้าน
สูงสุดเลย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
สูงสุด
บอกว่าไม่ยอมยกเลิกบางนโยบาย
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพูดกันตรง
หนึ่งหนึ่งสองอ่า
ใช่ไหมชัดเจน
ๆไม่ยอมถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
นะครับแต่
อืม
นะครับซึ่งอาจจะรวมถึงนโยบายอื่นด้วยก็ได้นะเช่นนโยบายยกเลิกผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจจะรวมถึงสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าเอาว่าหนึ่งถึงสองอาจจะเป็นประเด็นประเด็นที่สำคัญที่สุด
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋ออ๋อครับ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 
ใช่ค่ะสูงสุดสี่สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันดับหนึ่งอืม
โอเคโอเคอ
คัรับ
นดับหนึ่งอันดับหนึ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และถัดไป
ใช่ไม่ถอย
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลย
อันนี้แปลว่าอะไรคะ
อันนี้
นี่ก็คือด้อมส้มขนานแท้
อันนี้คืออันนี้คือกลุ่มแฟนคลับแฟนคลับพันธุ์แท้
อ๋อ พันแท้แฟนคลับ
ด้อมส้มขนานแท้
พันธุ์แท้พันธุ์แท้
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
พันธุ์แท้ณ ณปัจจุบัน
อืม
นะครับซึ่งคะแนนนิยมของพรรค ก้าวไกลเนี่ยถ้าเราดูจากการเลือกตั้งที่ผ่านมานะดูจากสสปาร์ตี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ตัวเลขนี้
นะครับ
ครับ
ใช่ไหมคะอืม
อ่าถ้าตัวเลขนี้นะครับก็
อืม
ครับ
ถือว่าอาจจะลงมานิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
นะครับลงมานิดหน่อยจากกรณีเรื่องของหนึ่ง สองแต่ว่า
ครับ
ระยะยาวไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงจะขึ้นหรือลงต่อ
ครับ
นะแต่ว่าเอาว่าสามณขณะนี้คาดว่าคะแนนนิยมน่าจะอยู่ประมาณนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ
อืม
ยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่แต่น่าสนใจนะ
นะครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มองว่าคุณไม่ถอยอะไรเลย
เออ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นต้องถอยไม่มีอะไรผิดพลาด
เออ
ครับ
ไม่มีข้อผิดพลาด
น่าสนใจ
อืม
คนสองกลุ่มนี้สัดส่วนก็ไม่ได้ต่างกันจนเกินไปนักนะแล้วก็ยังยันกันอยู่อย่างเงี้ยมันสะท้อนถึง
ครับผม ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เราเราให้เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อก็คือให้ผู้ตอบเนี่ยตอบตอบมาเรื่อยๆก็ติ๊ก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 ตามที่เขา
ห้า ห้า ห้า
อ๋อมาเลือกซ้ำได้
ต้องการ
ห้า
นะครับเลือกซ้ำได้แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ถ้าใครขอใครเลือกข้อไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลยเราก็ไม่ไม่ติ๊กซ้ำแล้วครับ
อืมมันไม่ได้เลือกข้อใดข้อหนึ่งอืม
ห้า
อืม
เพราะว่าก็คือไม่มีข้อผิดพลาดแล้วจบละ
อืม
ค่ะอืม
โอเค ถ้าฉะนั้นผมก็จบแค่สี่สิบสองกับสามสิบก็พอแล้วอาจารย์วิเคราะห์จากสองตัวเลขนี้มันก็
ไม่ต้องอธิบายอย่างอื่นละ
absolutely แล้วล่ะถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับผม
ไปกันที่อีกหนึ่งคำถาม
ก็
ไปกันที่อีกหนึ่งคำถาม
ครับ
ถ้า ก้าวไกลถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านจะมีม็อบไหมจะเอาอยู่ไหมตรงนี้
เออ
อ่า
อย่างไรฮะ
สะท้อนออกมายังไงคะ
อันนี้น่าน่าสนใจนะครับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็บอกว่ามีการชุมนุมใหญ่แต่ควบคุมได้
แต่ควบคุมได้
ก็คือไม่มีปัญหาอะไรควบคุมได้ก็คือให้อยู่เป็นชุมนุมอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยได้
ม็อบม็อบใหญ่แต่เอาอยู่อืม
อืม อืม
เอาอยู่นะ
อืม
อืมอืม
ครับแล้วยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่า ชุมนุมเล็กน้อยแล้วก็เอาอยู่ด้วย
อืม
อืม อืมอืม
อืม
นะครับสรุปก็คือคนส่วนใหญ่ก็ประมาณ
อืม
ห้าสิบเก้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเอาอยู่อ่ะ
เกินครึ่งคุมได้คุมได้อืม
มีม็อบแต่เอาอยู่มีม็อบแต่เอาอยู่
อ่าเอาอยู่นะครับนะ
อืม
ก็ที่น่าสนใจคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่บอกว่าคุมไม่ได้
บอกชุมนุมใหญ่ แล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วย
อืม
อืม
อืมอ๋อนี่ด้อมส้มแน่นอนอืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมอืม
นะครับอันนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบคือแบบขู่เต็มที่เลยว่าเชื่อว่าเป็นแบบนี้แน่ๆ
อืม
อืม
นะครับอันนี้อาจจะมาแนวคิดเดียวคุณจตุพร
โอเค
อืม
นะครับ
แต่คราวนี้แต่คราวนี้เรตติ้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าจะมีม็อบใหญ่และเชื่อว่าจะเอาไม่อยู่ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ใครต่อใครกลุ่มอำนาจบางกลุ่มเขาต้องทบทวนไหมหรือสบายสบาย
อืม
ผมว่าผมว่าคือนี้ ความเห็นของประชาชนมันก็หลากหลายกระจายไปนะครับ
ฮะ
อ๋อ
ผมว่าฝ่ายความมั่นคงเขาคงเขาคงต้องต้องตรวจสอบดูว่าในโลกในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเวลาเกิด ม็อบขึ้นมาจริงๆกลุ่มม็อบกลุ่มนี้เนี่ย เขาจะสามารถควบคุมได้หรือไม่
ครับ
นะครับถ้าเขาคิดว่าเขาควบคุมได้เขาก็เขาก็จะไม่กังวลใด
ครับ
อืม
ๆนะครับเขาเขาอาจจะกังวลบางกลุ่มเล็กๆที่แทรกซ้อนอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเด็กชุมนุมเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรครับก็อย่างมากก็มีแค่การแสดงในเชิงสัญลักษณ์
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แยกย้ายอืม
นะครับ แล้วก็แยกย้ายนะครับ
แล้วก็แยกย้าย
ใช่ไหมไม่ได้ยืดเยื้ออะไรยังไง
แล้วก็แยกย้าย
ก็ม็อบม็อบห้าโมงเลิกสี่ทุ่มกลับก่อนรถไฟฟ้าหมดนะครับ
อืม
อาจารย์ดูอาจารย์ดูม็อบ ดูม็อบในช่วงสักย้อนกลับไปเจ็ดวันที่ผ่านมากระทั่งถึงเมื่อวานก็แล้วกัน อาจารย์คิดว่าม็อบจุดติดไหม
อืม
และจะจะพัฒนาเป็นม็อบใหญ่ได้หรือไม่ถ้าจากประสบการณ์
ผมว่าผมว่ามันจะผมมองว่าจะเป็นม็อบย่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่จำนวนอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อย
อืม
อืม
นะฮะอ่ามาอย่างเช่นเมื่อวานก็ดูไม่ที่เห็นเห็นเนาะ
ค่ะ
ก็คงละสัก สักพันกว่าพันกว่าน่าจะได้มั้ง
อืม
ก็คงประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
นะครับ อ่านะครับอาจจะเพิ่มขึ้นได้สักให้เท่าตัวประมาณสักสามพัน
อืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็ถึงเวลาสี่ทุ่มก็ต่างคนต่างก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้าน
อืม
ค่ะอาจารย์จะมีกระจายไปในต่างจังหวัดอะไรไหมคะจังหวัดใหญ่
อืม
ต่างจังหวัดอาจจะมีบ้างแต่จังหวัดเนี่ยผมผมเชื่อว่าม็อบเนี่ยมันม็อบต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนม็อบกรุงเทพ
ๆอืม
นะครับม็อบต่างจังหวัดจะมาแบบมาแบบไฟลุกแล้วก็หายไป
อืม อืม ครับครับ
แล้วไฟลุกเร็วด้วยครับเร็วหายลุกพบแล้วหายวุบเลย
ค่ะก็คือไม่ยืดเยื้อ
ไม่ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อแล้วก็อย่าลืมว่าคุณพ่ออย่าลืมว่าม็อบเนี่ยมันมีคอสนะครับ
มาเร็วเค็มเร็วอืม
ครับ
มันไม่ไม่ใช่ของฟรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ สรุปก็คือถ้านักการเมือง ไม่เข้าไปแทรกแซง ถ้ากลุ่มผลประโยชน์กลุ่มธุรกิจใหญ่ๆไม่เข้าไปแทรกแซง
ไม่ไปหนุน
เชื่อว่าเชื่อว่า
จุดไม่ติด